ไม่สนใครรถ,ถูกรถแพงกว่าติไฟแดงเหมือนกันไงไม่เคยอวดโอ้คุยโวว่าเนื้อใครเตียมตัวเสมอสไตล์กูอิสมาไลจบการศึกษาแค่ป .6 เก็าเมล็กเกเรเซเพลเรียนไม่จบแม่กูร้องไหด้ดากูไอ้ลูกบัดซบไม่รงไม่เรียนลดเดินเส้นทางอาชีพตลกแย่ ได้ตังวันแรกค่าแรงหนึ่งบาทผ่านทุกผ่านรอดพอแท้กดดันบางทีก่อนนอนกูมีน้ำตาบางคนเคยมองตัวกูอีกนานกว่ามึงจะมีราคาแล้วไงวะตอนนี้เสือกมาเรียกกูสุกตาไม่เป็นดังฟันอย่าผิดวางให้ฟันฟาถ้ามึงยังมีชีวิตและดวงอาทิตย์ไม่ร้างลาม,มึงจงฟังให้ดีถ้าตีนยังยืดบ,บนพราสุธาจงอย่าเดินกลับลังอย่าหยุดยังขับสัทธ,ธาไม่เป็น หวังให้ฟันฟ้าถ้ามึงยังมีชีวิตและดวงอาทิตย์ไม่ร้างลามึงจงฟังให้ดีถ้าตียังยืดบนพราสุธาจงอย่าเดินกลับหลังอย่าหยุดยังทับส อำนะตอนนี้ดีเหลือเกินกับครึ่งชีวิตที่ผาเชิญชื่อเสียงเงินทองที่กูมีเปลี่ยกูไม่ได้ว่าคอนเฟิร์มจะโด่งจะดังสักเท่าไรจนรวยกูยังไม่เปลี่ยนไปลำบากตลกตามหรือเป็นเศรษฐีจะหมดจะมีก็อยู่ได้กูไม่แคร์คำคนกูไม่สนคำ่ามีคนรักต้องมีคนเปลี่ยนน้องเอ๋ยธรรมดายามไม่มีคนเหยียบจมยามได้ดีคนอิจชาพี่เจอมาเยอะน้องเอ๋ยตั้งแต่เป็นศพไม่เป็นดังฝัน อย่าผิดหวางให้ฟันฟาถ้ามึงยังมีชีวิตและดวงอาทิตย์ไม่ร้างลาม,มึงจงฟังไห้ดีถ้าตียังยืนบนพระสุธาจงอย่าเดินกลับหลังอย่าหยุดยังขับสัตวาไม่เป็นดังฟันอย่าผิดหวางให้ฟันฟาถ้ามึงยังมีชีวิตและดวงอาทิตย์ไม่ร้างลาม,มึงจงฟังไห้ดีถ้าตียังยืนบนพระสุธาจงอย่าเดินกลับ ลังอย่าหยุดยังกับศรัทธ,ธาเอาทุกคำดูถูกเก็บมาเป็นเชื้อไฟผลักดันให้มึงสู่ทางจะไกลแสงไกลยอย่าไปฟังคำคนทำตนแพ้พ่ายภาวนาว่าพรุ่งนี้คูจะไปถึงเส้นชัยไม่เป็นดังฟันอย่าผิดหวังให้ฟันฟ้าถ้ามึงยังมีชีวิตและดวงอาทิตย์ไม่ร้างลามมึงจงฟังให้ดีถ้าตีนยังยืนบนพระสุธาจงอย่าเดินกลับ อย่าหยุดยังกับศรัทธาไม่เป็นดังฝันอย่าผิดหวังให้ฟันฟาถ้ามึงยังมีชีวิตและดวงอาทิตย์ไม่ล้างลางมึงจงฟังให้ดีถ้าตีนยังยืนบนพระสุธาจงอย่าเดินกลับหลัางอย่าหยุดยังกับศรัทธา เป็นนัังฝดอย่าผิดหวังให้ฟันฟาถ้ามึงยังมีชีวิตและดวงอาทิตย์ไม่ล้างลามึงจงฟังให้ดีถ้าตีนยังยืดบนผ้าสุธาจงอย่าเดิน